เอฟ ซี หลายท่านที่เฝ้าติดตามผลงานของหนุ่มหล่อเสียงนุ่มลึก น้องนันอนันต์ไมค์ทองคำอยู่ จะต้องไม่พลาดข่าวนี้นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ หลังจบคอนเสิร์ตล่าสุดที่ผ่านมา หนึ่งทศวรรษ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย คือคอนเสิร์ตที่มีศิลปินไปร่วมแสดงความยินดี มากมายหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ และน้องนันได้ไปร่วมงานนี้ด้วยเช่นกัน ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ และ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านได้ชมฟรีอีกต่างหากนะครับ และต่อมานะครับ น้องนั้นได้แจ้งข่าวดีล่าสุดให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้ทราบอีกครั้ง ในงานคอนเสิร์ต โอ ท็อป Mid Year สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป แสดงที่เวทีกลาง Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีนะครับ ตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ และล่าสุดนะครับ น้องนั้นได้เผยภาพปลูกต้นไผ่พร้อมใส่แคปชั่นด้วยว่าทุกอย่างคือประสบการณ์ วันนี้ปลูกไผ่ทั้งวันเลย เล่นโคลนกันครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น น้องนั้นได้โพสต์ข้อความดังนี้ พอโตขึ้นเลือกที่จะเงียบมากกว่าตอบโต้กับเรื่องราวไร้สาระทั้งหลาย ตอบรับคนที่รักเราดีกว่าสบายใจ และมี เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกับโพสต์นี้ มากมายหลายท่านเลยทีเดียว ต่างให้กำลังใจและเข้าใจกับเหตุผลของการโพสต์ล่าสุด ต่างรักและเป็นกำลังใจให้กับน้องนัน และอยู่เคียงข้างน้องนันเสมอนะครับ คือเรื่องราวและข่าวสารที่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องนันอนันต์กำลังติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ และความสำเร็จของหนุ่มนันอยู่ในตอนนี้ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP หนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ